อพอดีนะครับมีเรื่องสอบถามมายังเพื่อนๆที่ทำการเกษตรนะว่า เราจะสามารถที่จะใส่ปุ๋ยสูตร สิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ด นะครับ เพื่อที่จะเป็นปุ๋ยรับรวงข้าวได้หรือไม่นะผมผมก็ตอบว่าใส่ได้นะครับ ในกรณีที่ข้าวใบเขียวนะครับผม แต่ถ้าข้าวใบเหลืองนะครับ ผมแนะนำให้ใส่ปุ๋ยยูเรียลงไปด้วยนะครับ เพื่อกระตุ้นให้ข้าวใบเขียวขึ้นนะครับ โดยนะครับผมแนะนำเป็นปุ๋ยสูตร ยี่สิบเอ็ด สิบสาม ยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็คือเพิ่มปริมาณไนโตรเจนขึ้นมานะครับ ปุ๋ยสูตรนี้ก็อาจจะเทียบเคียงกับปุ๋ยพวกสูตร ยี่สิบแปด ยี่สิบ นะครับ สิบห้า ห้า ยี่สิบห้า ประมาณนี้นะครับ มีไนโตรเจนสูงแล้วก็มีตัวโพแทสเซียมสูงนะครับ แล้วทีนี้นะครับ คำถามก็คือนะครับ เราจะต้อง นำปุ๋ยยูเรียนะครับมาเท่าไหร่นะผมตัวแรกก็คือก็คือต้องหาเรื่องของปริมาณ เปอร์เซ็นต์ของไนโตรเจนก่อนนะครับ ให้เราเอา ยี่สิบเอ็ด นะครับ ไปลบด้วย สิบสาม นะครับผมก็คือ แปด นะผมอ่า เราก็ต้องการปริมาณไนโตรเจนอีก แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วทีนี้ก็คือคำถามนะครับ เราจะต้องนำมากี่กิโลนะสำหรับปุ๋ย สี่หกศูนย์ศูนย์ นะครับผม อ่าดังนั้นครับให้เราเอานะครับเปอร์เซ็นต์ก็คือ แปด นะครับ ไปคูณด้วย หนึ่งร้อย นะครับผม อ่าหารด้วยนะครับ สี่สิบหก นะครับ อ่าก็คือความเข้มข้นของปุ๋ยยูเรียนะครับ ก็จะได้มาเป็น สิบเจ็ดจุดสามเก้า กิโลกรัมนะครับผม นะครับ สรุปก็คือนะครับ อ่าในปุ๋ยยูเรียนะครับ สี่หกศูนย์ศูนย์ สิบเจ็ดจุดสามเก้า กิโลกรัมนะครับ จะมีปริมาณไนโตรเจนอยู่ที่ แปดเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผม อ่า สรุปนะครับนำปุ๋ยสูตร อ่า สิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ด นะครับ หนึ่งร้อย กิโลกรัมนะครับผม ปุ๋ยเขาจะคิดจาก หนึ่งร้อย กิโลกรัมนะครับสำหรับสูตรปุ๋ย ผสมกับ ปุ๋ยยูเรีย สี่หกศูนย์ศูนย์ ครับ สิบเจ็ดจุดสามเก้า กิโลกรัมนะครับผม อันนี้เอาแบบเป๊ะๆนะครับ ก็จะได้เป็นปุ๋ยสูตร ยี่สิบเอ็ด สิบสาม ยี่สิบเอ็ด นะครับผม อ่า เดี๋ยวทีนี้ครับ ตัวนี้เป็นแถมนะครับ คิดแบบง่ายๆนะครับผม อ่า สมมุติว่าปุ๋ยยูเรียนะครับ ตัวนี้ปุ๋ยยูเรีย หนึ่งร้อย กิโลกรัมนะครับผม จะมี อ่า ไนโตรเจนอยู่ที่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ห้าสิบ กิโลกรัมนะครับ จะมีไนโตรเจนอยู่ ยี่สิบสาม นะครับผม อ่า ยี่สิบห้า กิโลกรัม จะมีไนโตรเจนอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดห้า นะครับ อ่า สิบสองจุดห้า กิโลกรัม จะมีไนโตรเจนอยู่ที่ ห้าจุดเจ็ดห้า นะครับผม เพราะฉะนั้นนะครับ อ่า ปริมาณก็คือ สิบเจ็ดจุดสามเก้า ก็จะอยู่ช่วงตรงกลางใช่ไหมผม ระหว่าง ยี่สิบห้า กับ สิบสอง นะครับ ส่วน อ่า ปริมาณไนโตรเจนนะครับ แปด ใช่ไหมครับผม ก็จะอยู่ช่วงตรงนี้ครับ ตรงกลางๆนะครับ ระหว่าง สิบเอ็ด กับ ห้า นะครับผม แสดงว่าการคำนวณนี้ถูกต้องนะครับผม ครับ อ่านี่ก็คือนะครับสรุปนะครับผม วิธีการผสมปุ๋ยนะสำหรับผู้ที่ต้องการ ใส่ปุ๋ยสูตร สิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ด รับรวงข้าวนะครับ โดยนำ ปุ๋ยยูเรียมาผสมด้วยนะครับ อีก สิบเจ็ด กิโลนะครับ เพื่อให้ได้เป็นปุ๋ยสูตร ยี่สิบเอ็ด สิบสาม ยี่สิบเอ็ด นะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ผมขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม